สวัสดีครับผม Yok Bensin นะครับ วันนี้จะมาให้ชมพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ปี สองห้าสามแปด หน้าตักเจ็ดนิ้ว ความสูงประมาณเก้านิ้วนะครับผม อันนี้เป็นกระเบื้องหลังคาโบสถ์เก่านะครับผม อันนี้สวยเดิมมากๆเลยนะครับผม สวยสมบูรณ์เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นตาอย่างนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นโบสถ์หลังเก่านะครับผมกระเบื้องหลังคาโบสถ์นี่นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมนี่ด้านข้างนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นใต้ฐานนะครับผมเป็นผ้าแดงๆอย่างนี้นะครับ อันนี้สวยเดิมมากๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมีอีกองค์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นปีสามแปดเหมือนกันนะครับผม รุ่นกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับ แต่นี้จะเป็นเนื้อแก้วด้วยนะครับผม มีสององค์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็สวยเดิมมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอยู่แล้วนะครับผม หลวงพ่อโสธรนะครับ อันนี้นะครับ ด้านหลังจะเหมือนกันเลย กระเบื้องหลังคาโบสถ์เก่า แต่ด้านบนจะเป็นเอ่อสีออกแก้วๆนะครับผม หน้าตักเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ใต้ฐานก็เป็นผ้าแดงนี้นะครับ มีโค้ดเก้าหนึ่งสองนะครับผม อันนี้สวยเดิมมากๆเลยนะครับ ก็จะมีสององค์นะครับผม นี่นะครับ ขอบคุณครับ